ก็จะเป็นเมนูยำแหนมนะครับ อันนี้ก็มีซอยหอมไว้นะครับ แล้วก็ต้นหอมนะครับ กับหัวหอม แล้วก็พริก
เออพอแล้วเยอะไปหน่อยเหลือ
ขี้หนูครับ ส่วนแหนมเรา ชอบยี่ห้อนี้กันครับ บ้านไผ่จะออกเปรี้ยวๆหน่อยใช้ได้เลยครับ เนี่ยมีขิงสดด้วยนะครับ ขิงสดเตรียมไว้สำหรับทำยำแหนมครับ นี่ใส่เกลือลงไปด้วยครับ เอาเกลือขยำกับขิงนะครับ ให้มันหายขม นะครับ เตรียมเครื่องยำแหนมเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็มีแหนมนะครับ แล้วก็มีถั่วลิสงคั่วนะครับ อันนี้จะเป็นพริกซอยนะครับ ต้นหอมซอย แล้วก็หัวหอมซอยนะครับ อันนี้ขิงครับ ขิงนี่เอาไป ล้างคลุกกับเกลือหน่อยนะฮะ จะได้ลดความขม แล้วก็มีผักเครื่องเคียงครับ ผักกาดขาวนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราแค่เอามามิกซ์รวมกันก็เสร็จครับ
ปลา
เอาละครับ มาทำ คลุกเคล้า ยำแหนมกันนะครับ นี่เราใช้น้ำตาลด้วยนะครับ แทนผงชูรสนะครับ เราไม่ใช้ผงชูรส ก็ เริ่มจากนี้เลยครับ พอยีแหนมเสร็จก็เดี๋ยวใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงฮะ แล้วก็ใส่ส่วนผสมที่เราเตรียมไว้
ไม่โรยหน้า
ก็มีนี่ครับ มะนาวครับ
แหนมมันอาจจะเปรี้ยวอยู่แล้วไม่ต้องใส่เยอะ น้ำปลา
แล้วก็น้ำปลาครับ จริงแหนมมันก็เปรี้ยวอยู่แล้วฮะ เพียงแต่ว่าถ้าใครชอบรสจัดหน่อยก็ใส่มะนาวลงไปหน่อยด้วยนะครับ
คลุกเคล้า
คลุกแหนมกับเครื่องที่เตรียมไว้ให้เข้าด้วยกันนะครับ อาหารกับแกล้มชั้นดีครับ ยำแหนม
เผ็ดไปหน่อยก็ได้
ครับ ใส่ขิงครับ แล้วก็ ต้นหอมกับหอมแดงที่ซอยไว้ที่เหลือนะครับ สุดท้ายครับถั่วลิสงครับ
เสร็จแล้วค่ะ ทานกับผัก
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ทานกับเครื่องเคียงอย่างผักกาดหอมอย่างนี้นะฮะ หรือว่าต้นหอมก็ได้นะครับ เมนูง่ายๆฮะ กับแกล้มทานเล่นได้เลย พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ